สวัสดีครับพี่เต้
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่นะ
ได้ครับได้ครับคุณแม่
เต้พี่เต้ตอนนี้อายุ37ปีถูกไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
ฟังรายการ The Shock อยู่แถวไหน
อยู่ที่ศาลายานครปฐมครับ
ศาลายานครปฐมสัญญาณเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ชัดเจนดีครับ101 ครับ
ชัดเจนดีนะ101ไปถึงนู่นชัดเจนนะ
อ่าครับชัดเจนครับ
เยี่ยมเลยพี่เต้อยู่กับใครครับตอนนี้
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวด้วย เรื่องที่จะเล่าเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่พี่เต้ไปเจอมาเกิดขึ้นที่
ครับผม
รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดพังงา
ใช่ครับใช่ครับ
ชื่อรีสอร์ทเราไม่พูดออกอากาศนะ
อ่าครับผมครับผมได้ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ย้อนกลับไปนานมาก 10-11 ปีที่แล้วผมว่าเกินนี้
ใช่ ได้ครับ ครับเกินครับ
ประมาณ13ปีได้
อ่าครับผมแต่เหตุการณ์จะเกิดหลังจากเหตุการณ์ใหญ่นั้นแหละปีหนึ่งที่ผมไปพัก
อ๋อโอเคตั้งชื่อเรื่องว่าไม่มีอะไร
นะ ใช่ครับ
พี่เต้พร้อมไหมครับ
อ่าพร้อมครับคุณนัท
เชิญเลยครับพี่เต้
ก็คือต้องเท้าความอย่างนี้กันนะครับว่าคือย้อนไป เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเกิดเหตุการณ์ใหญ่ที่เราทราบกันก็คือเหตุการณ์สึนามิ
ครับ
คราวนี้เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยแฟนผมหรือภรรยาเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานก็คือเป็นแฟน
อืม
เขาไป เป็นหมอใช้ทุนอยู่ที่ทุ่งสง
ครับ
นะครับ คราวนี้เนี่ยผลปรากฏว่าเราก็จะไปเที่ยวตามที่ต่างๆเช่น ไปกระบี่พังงาภูเก็ตก็คือขับรถไปนะครับ
อืม
คราวนี้ผลปรากฏว่าช่วงที่เราไปเที่ยวเนี่ย เป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก่อนโดนสึนามิเราก็จะรู้ว่า rate ราคาที่พักใน
อ่า
ที่พักแถบไหนเนี่ยราคาแพงบ้าง
ครับ
ซึ่งเราก็แบบไม่กล้าไปพักเพราะราคาคืนหนึ่งประมาณ10,000 กว่าบาทสอง
โอ้แพง
ใช่ใช่ครับสมัยนั้นแพงแต่พอหลังเหตุการณ์ใหญ่ไปปุ๊บเนี่ย ประมาณปีหนึ่ง
ครับ
นะครับเนี่ยเขาไปใช้ทุน3 ปี
อือหือ
พอผ่านเหตุการณ์ใหญ่ไปปุ๊บพอเข้าปีที่หนึ่งนะครับ
ฮะ
ด้วยพื้นที่ที่ผมไปเนี่ย ถ้าเป็นสโคปกว้างๆก็คือ เป็นเขาแล้วกัน
ครับ
ขึ้นต้นว่าเขา
อืม
นะครับ ก็ปรากฏว่าที่พังงาเนี่ยที่สถานที่เนี้ยที่เป็นเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะราคาแพงแต่คราวนี้เนี่ย
ฮะ
ตอนนั้นถ้าตีเป็นลักษณะ100%ก็จะใช้ คือเหมือนเริ่มเปิดแล้วประมาณ 20-30%
อืม
แล้วราคาจากราคาเป็นหมื่น
ฮะ
ก็เหลือราคาหลักพัน
โอ้โหอืม
คือเหมือนเขาดึงดูดลูกค้าครับ
ครับ
เราก็หมายมั่นปั้นมือแล้วว่าจะต้องไปที่นี่ให้ได้เพราะว่ามันขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามความสงบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ ฮะ
ก็ปรากฏว่า รีสอร์ทที่ไปพักเนี่ยลักษณะก็คือเป็น บ้านเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลัง
อืม
นะครับริมชายหาดเลย
ครับ
ก็เรทราคาตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดไม่น่าเกิน 2,500 ครับ
ครับ
ก็คราวนี้ มันก็ ขับรถจากทุ่งสงไปแวะนู่นนี่นั่นกว่าจะไปถึงตรงที่พักเนี่ยก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นแล้วนะครับ
อืม ครับ
ก็ผลปรากฏว่าก็ไปเช็คอินคราวนี้ตัว bellboy เขาก็จะแบบหิ้วกระเป๋าช่วยเหลือเราไปที่ห้องให้
อือฮึ ครับ
แต่จุดแรกสังเกตก็คือว่าเขาจะเดินเหมือนเดินถือคีย์การ์ดหรือถือกุญแจเนี่ยครับ
อ้อ
เคาะห้อง
เคาะห้อง
ใช่ก่อนที่เราจะเข้าห้องพักอะครับ
เดี๋ยวนะหมายความว่าไปอยู่ตรงหน้าห้องที่เราจะอยู่แล้วแล้วเขาเอาคีย์การ์ดไปเคาะห้องก่อน
ใช่ใช่ใช่ ครับ ใช่เขาแบบป๊อกป๊อกแล้วเขาก็ไข
เออ อืม
เข้าไปว่าโอเคห้องนี้ชอบไหมครับ
ครับ
หรือบ้านหลังเนี้ยชอบไหม เราก็บอกว่า ยังไม่ชอบเขาก็จะพาไปห้องอื่นแต่ก็จะทำอย่างนี้ครับเคาะทุกครั้งที่จะเข้า
อืม ฮะ
ผมก็กับแฟนก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นธรรมเนียมของที่นี่หรือเปล่าหมายถึงว่าของรีสอร์ทนี้หรือของ bellboy คนนี้หรือเปล่า
ครับ
ครั้งนี้ผมปรากฏว่าตัวที่ไปพักคือถ้าจำไม่ผิดจะเป็น บ้านหลังที่7นะครับ
บ้านหลังที่7นะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
คราวนี้ผมปรากฏว่าบ้านเนี้ยลักษณะก็คือว่า ถ้ามองเข้าไปก็คือเป็นบานสไลด์เข้าไปแล้วแตะ
ครับ
ด้วยคีย์การ์ดแล้วเราก็จะเปิดประตู
อืม
เข้าไปปุ๊บที่นอนเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเป็นเตียงเดี่ยวด้านซ้ายมือ
ครับ อืม
ทีวีอยู่ปลายเท้า
ครับ
แล้วก็ถัดจากเตียงไปก็จะเป็นห้องน้ำแต่ห้องน้ำที่เนี่ย
อืม
ก็คือเป็นบานเฟี้ยมครับเป็นบานไม้
ครับ
แล้วก็จะเป็นเกล็ดมอง แต่คือคนอยู่ในห้องน้ำสามารถที่จะ
อืม
เห็นเกล็ด
มองมาข้างนอกได้อืม
ข้างนอกได้
ครับ
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามห้องน้ำก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า
ฮะ
คราวนี้ผมปรากฏว่า ก็ จ่ายตังติ๊บไปเรียบร้อยนะครับก็
อืม
ผมก็เอาของทิ้งไว้แล้วก็ บอกแฟนว่าเดี๋ยวไปเอาของที่เหลือในรถก็ระหว่างที่ออกจากห้องเพื่อที่จะไปเอาของในรถนะครับ
ฮะ ครับ
ก็เจอน้องผู้หญิงคนนึงเป็นพนักงานนี่แหละ
อืม
ก็ยิ้มยิ้มหน้าตาสวยดีครับคมผมยาว
ครับ
เขาก็บอกไม่มีอะไรนะครับพี่ไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อพี่
ผมก็บอก
เต้ผมขออนุญาตพี่เต้นิดนึงครับพี่เต้เรื่องพี่เต้น่าสนใจมากเลยแต่ว่าสัญญาณโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เต้ช่วยเสียงดังให้หน่อยแล้วก็หาที่สัญญาณดีๆโอเคถ้างั้นต่อเลยครับพอเจอน้องคนนั้นแล้วเป็นไงต่อฮะ
ครับผม ครับผม ได้ครับได้ครับ ได้ครับ น้องคนนั้นก็เหมือนบอกว่า ที่นี่ไม่มีอะไรนะครับพี่ พักตามสบาย ถ้ามีอะไรเรียกใช้หนูได้เพราะว่าหนูเดินดูทั่วบริเวณแถวนี้
อืม ครับ
ผมก็เลยถามแบบ ด้วยคนที่เที่ยวบ่อยเราก็บอกว่า ที่เนี่ยมีร้านอาหารทะเลอันไหนที่ราคาถูกบ้าง
อืม
เพราะว่าคนพื้นที่จะรู้ว่าร้านไหนถูกร้านไหนแพง
ครับ
เขาก็จะบอกพื้นที่เสร็จสรรพเราก็ไปเอาของมาไว้ในห้องเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ขับรถไปทานข้าวกับแฟนก็คือไป
อืม
ไปก็ประมาณเกือบเกือบทุ่มอะครับไปทานเสร็จก็ประมาณ3
ครับ
ทุ่มก็กลับเข้ามา
อืม
ก็ซื้ออาหารของกิน ขนมเข้ามานั่งกิน
ฮะ
คราวนี้ผมปรากฏว่า ก็ให้แฟนอาบน้ำ
ฮะ
ผมก็เลย คือเนื่องจากว่าเป็นคนติดน้ำแข็ง
อืม
แล้วแบบ คือขาดน้ำแข็งไม่ได้ครับก็คือแบบชอบกินน้ำแข็ง
ครับ
ก็เลย เอากระป๋องที่ในรีสอร์ทเขาจะมีอยู่แล้วที่บ้านพักเนี่ย
อ้อ อ้อ
ก็ไปเอาที่ตัวออฟฟิศ คือเป็นตู้ทำน้ำแข็งคือเราสามารถไปตักได้
ครับ อืม
ก็ไม่ได้บอกแฟนก็เห็นแฟนอาบน้ำอยู่ผมก็คือหยิบคีย์การ์ดไปปิดประตูปุ๊บล็อก แล้วก็ไปเอาน้ำแข็ง พอเดินกลับเข้ามาไม่ถึง3
อ้อ
นาทีอะครับ
ครับ
ก็ แฟนบ่นเลย
อืมว่า
ก็บอกไปไหนมาทำไมไม่บอกนู่นนี่นั่น
อืม
รู้ไหมตะกี้เจออะไร
เอ้า
ผมก็บอกเจออะไรอะมันมีอะไร ไม่มีอะไรก็เนี่ยเปิดไฟสว่าง เขาบอกว่าตะกี้ คือเราเรียกแทนกันว่าหนูนะครับ
ครับ
หนูอะไปอะตอนนั้นน่ะแชมพูให้เขาหรือเปล่าก็เปล่านี่ทำไมหนูเขาบอกว่า คือ เขาอะจะสระผม
อ้อ
แล้วขอแชมพูเพราะว่าเขาไม่ได้หยิบเข้าไปในห้องน้ำและคราวนี้ตัวเขาเปียกเขาก็ขี้เกียจเดินออกมาข้างนอก
ครับ อืมอืม
เขาก็เลยบอกว่าให้หยิบแชมพูให้หน่อยก็ปรากฏว่า
ฮะ
มีผู้ชายอ้วนๆคือคล้ายกันกับผมเนี่ย
ครับ
ยืนอยู่ตรงบานเสียม
อืม
นะครับ แล้วก็หยิบแชมพูยื่นให้เขา
ครับ
คราวนี้เขาก็คิดว่าเป็นผมเขาก็รับแชมพูจนไปสระเสร็จเรียบร้อย
อืม
เขาก็ออกมา ก็ประกอบกับผมเดินเข้ามาที่ห้อง
พอดีอืมอืม
ถือน้ำแข็งพอดี
ครับ
เขา แล้วใครบอกก็ไม่รู้ใครเพราะว่า ผมเองก็ล็อกเนี่ยคีย์การ์ดยังถืออยู่เลย
อ้อ
ส่วนคีย์การ์ดอีกอันก็คือเสียบข้างกำแพงไว้
ครับ
เขาก็แบบ หนึ่งช็อตแล้วเขาก็เลยแบบ
อืมอืมอืม
เริ่มเครียดก็บอก ระหว่างที่คุยกัน ที่แต่งตัวคุยกันเนี่ย
ครับ
ก็ปรากฏว่าน้องผู้หญิงก็เดินมาพอดี
อืม
ก็พี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะขาดเหลืออะไรหรือเปล่า
ครับ
ก็บอกว่าเนี่ยน้องมัน มีปัญหาอย่างเงี้ย น้องก็เลยบอกว่าพี่ก็อย่าคิดมากนะคะที่นี่ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
อ้อ
มันผ่านไปแล้วปีนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เราก็รู้อยู่แก่ใจว่า คือยังไงก็มีไม่มีแต่เพียงแต่ว่า
อืมอืม
อย่าเจอเยอะหรือว่าอย่าให้เรารู้สึกแย่ไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
ก็ปรากฏว่าเขาก็เหมือนพูดปลอบใจว่าอ๋อตอนเช้านะคะเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้เลยค่ะตรงเขาตรงนี้เลย
อ้อ อ้อเหมือนเขาเปลี่ยนเรื่องไปเลย
ใช่เขาก็จะบอกว่าเนี่ยขึ้นที่ตรงเขาตรงนี้เลยนะคะ
อืม ครับ
พี่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วก็เห็นพี่มีกล้องอยู่
อ้อ
เนี่ยพี่เดินไปตรงนี้นะคะตรง เขาตรงเนี้ยตรงชายหาดจะสวยมากตอนเช้าพี่ไปถ่ายรูป
ครับ อืม
คราวนี้ผมกับแฟนก็เลยบอกว่า ก็คือแบบเหมือนก็เปลี่ยนเรื่องก็เลยแบบ ไม่คุยละก็ไม่คุยเรื่องนี้ไม่ถามละก็เลยบอกว่า
ฮะฮะ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับน้องเดี๋ยวไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะไปละกันแล้วบอกว่า
อืม
แล้วอาหารเช้าเนี่ยถึงกี่โมง
ครับ
น้องก็บอกว่า อาหารเช้าเนี่ยเสิร์ฟถึง10:30
เออ
แต่ว่าจะกินได้เนี่ยตั้งแต่ประมาณ7:30
ครับ
เราก็โอเคขอบคุณน้องเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ แล้วน้องก็บอกว่าไม่มีอะไรพี่ไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องตกใจ
เออ เออ
เราก็โอเคไม่เป็นไรละตัดปัญหาเรื่องนี้ไป
ครับ
คราวนี้ผลปรากฏว่า คืนนั้นก็คือแฟนหลับ
อืม
อยู่ที่เตียงก็คือเขาจะหลับ ริมขวามือผมก็คือหันหน้าไปทางประตูหันหน้าไปทางประตู
ติดผนัง อืมอืม ครับ
ส่วนผมเนี่ยจะติดผนังที่จะเป็นบานเฟียมของห้องน้ำเพราะว่าเขารู้สึกสยองตรงบานเฟียม
อ๋อ อ่า ครับ ครับ
ผมก็เลยนอนขวางไว้
อืม
เราก็เปิดไฟในห้องน้ำไว้แล้วปิดบานเฟียมใช่ไหมครับ
ครับ อืม
ส่วนในส่วนของโซนห้องนอนเนี่ยคือปิดไฟหมดแต่ผมก็ดูทีวี
ครับ
ก็ดูหนังเป็นหนังปกติเนี่ยครับก็ปรากฏว่า
อ๋อ
ตัว หนังจบประมาณเกือบตีหนึ่ง
ครับ
คราวนี้ระหว่างที่หนังใกล้จะจบเนี่ย แสง จากทีวีเนี่ยมันก็จะสลัวสลัวไฟในห้องน้ำก็จะเป็นสีเหลืองส้มๆด้านมุมซ้ายมือครับ
อืม อืม ครับ
ก็จะเป็นผู้ชายคนหนึ่ง เหมือนรูปปั้นนูนต่ำอะครับค่อยๆนูนออกมาจากกำแพงทีละนิด
เฮ้ย
ทีละนิดทีละนิด
เออ
คราวนี้เนี่ยผมก็ คือนิ่งอ่ะ
ครับ
คือไม่รู้จะทำยังไงหันไปมองแฟนแฟนก็หลับ
อืม
แบบคือร้องก็ไม่ออกคือเหมือนเขาแบบเหมือนคนยืนชิดกำแพงเหมือนแบบเหมือนเราถ่ายรูปแบบประชาชนอย่างนั้นนะครับ
เออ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 ค่อยๆค่อยๆออกมาจากกำแพง
ใช่ใช่ครับ
เป็นผู้ชายเลยเหรอะฮะ
ผู้ชายอ้วน
เออ เออ
ลงพุงเหมือนฝรั่งกินเบียร์อ้วนๆอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ใส่กางเกงเป็นกางเกงบ็อกเซอร์
อืม
จำแม่นเลยกางเกงบ็อกเซอร์เป็นลายจุดนะครับเป็นลายดอกของเขา
ฮะฮะ
ก็ค่อยๆโผล่ค่อยๆโผล่ออกมา
อืมอืม
แล้วก็แบบเหมือนพูดไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาเยอรมันหรือภาษาฝรั่งเศส คือรู้ว่าไม่ใช่อังกฤษแน่นอน
ครับ
เขาก็พูดออกมา แล้วก็แบบเหมือนทำท่าอึกอักอึกอักเหมือนคนจมน้ำเหมือนกันนะครับ
เออเออเออ ฮะ
ก็แบบอึกอักอึกอักอึกอักแล้วก็แบบพูด ผมก็แบบคือเข้าใจเสียก็แบบ ทำอะไรไม่ถูกก็แบบแผ่เมตตาสวดมนต์แผ่เมตตาอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวนะตอนเขาพูดนะฮะเหมือนเขาพูดกับเราป่ะหรือว่าเขาพูดลอยๆคนเดียว
ครับผม เขาหันหน้ามาทางเราแล้วเขาก็พูดแต่ในระหว่างที่พูดอ่ะก็เหมือนกับแบบคนพูดแบบเหมือนอึกอักเหมือนคนจมน้ำใช่ใช่ครับ
เหมือนคนจะจมน้ำป่ะเออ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 
เขาก็แบบอึกอักอึกอักอึกอักแล้วเขาก็พูดแบบเหมือนสำลักเฮือกนึงได้เขาก็พูดแล้วเขาก็อึกอักอึกอัก
ครับ
จน จนตัวเขาอะครับแบบค่อยๆเขียวค่อยๆม่วง
อืม อืม
แล้วก็ ค่อยๆกลืนหายไปกับกำแพงอีกทีหนึ่ง
ครับ
พอเหมือนผมหลุดจากโมเมนต์ตรงนั้นนะครับผมก็แบบไม่ไหวอะคือปลุกแฟนผลักเลยอะ
อืม
สักพักหนึ่งแฟนจึงแบบเหมือนสะดุ้งตื่นตกใจอะครับ
ครับ
ก็แบบเกิดอะไรขึ้นหนูเกิดอะไรขึ้น
อ๋ออ๋อ
คือเขาก็ตะโกนขึ้นมา ผมบอกหนูหนูมันเห็นภาพเนี้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม อืม
เขาบอกเดี๋ยวก่อนนะ เห็นน่ะยังไงฝันหรือเปล่าเพราะเขาเองอ่ะ ก็ฝัน
เหรอ
ว่า มีผู้ชายออกมาจากมุมกำแพงตรงนั้น
เฮ้ย
แล้วคือเหมือนเขาโดนอำอะครับก็คือสลัดไม่หลุด
อ๋อ ครับ อืม
เหมือนกันแต่เขาได้ยินเขา พูดไม่ใช่ภาษาอังกฤษเนี่ยแหละแต่เขาพอที่จะแปลได้ว่าเหมือนประมาณว่าช่วยฉันด้วยมาทำไม
ครับ ช่วยฉันด้วยมาทำไม
ใช่คือเหมือนพูดสลับอะครับพอหลุดเครื่องนึงก็แบบช่วยด้วยพอหลุดเครื่องนึงก็แบบมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เหรอโห
เป็นในลักษณะนั้นแต่
อืม
ผมก็เลยบอกว่าแล้วยังไงต่อคือแบบแล้วเขามาทำอะไรบีบคออะไรไหมคือก็ด้วยความตกใจครับบอกไม่เขาก็ออกมาจากกำแพงแล้วเขาก็แบบ
ครับ
มาทำลักษณะเนี้ยให้เห็น
อ๋อ
แต่โมเมนต์ที่แฟนผมเจอก็คือว่าเขาฝัน
ครับ
แต่ผมเห็นภาพจริง
อืม
แต่เป็นเรื่องเดียวกัน
โห
คราวนี้ก็เลยบอกว่าโอเคไม่นอนละ
เออ
เปิดไฟ แล้วก็ตัวผมเองอ่ะ ก็รูดม่านตรงประตูอะครับที่เป็นบานสไลด์เนี่ย
อืม อืม
ก็รูดม่านเพื่อดูว่าข้างนอกอ่ะมันมีใครยังอยู่ไหมหรือว่า
ครับ
อะไรยังไงแต่ว่าไม่เปิดม่านนะครับคือแบบดูว่าแบบ
อืม
ถ้ามีคนอื่นเขานั่งกินอะไรกันอยู่เนี่ยว่าก็ว่าจะออกไปคุยให้มัน
ครับ
หายเครียด
เออ
ก็ผลปรากฏว่า ระหว่างที่เปิด ที่กำลังจะออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ปรากฏว่าตัวแฟนเขาก็ ร้องกรี๊ดเหมือนกัน
ครับ ครับ
คือเห็นเป็นเหมือนลักษณะผู้ชาย
อืม
อยู่ในห้องน้ำ เพราะว่า ถ้าที่คุณนัทนึกก็คือว่ามันเป็นบานเฟี้ยมที่เป็นเกล็ดนะครับที่เป็นไม้เนี่ย
ครับครับ
คือคนยืนอยู่ข้างในแล้วไฟข้างในมันสว่างคนข้างนอกก็จะเห็นเป็นเงา
เออ ถูก
คน
ถูก
แล้วเขาก็แบบเหมือนแบบจะเขย่าประตูบานเฟี้ยมมาออกมา
เหรอ
คราวนี้ผมเลยแบบก็ ดึงมือแฟนนะครับ
อืม
ขึ้นมา ก็แบบจะออกไปข้างนอก แต่ก็แบบมันก็ ตี 1จะตี 2อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ปรากฏก็ยืนทำใจระหว่างตรงประตูว่าจะออกดีหรือจะยังไง
เออ
ก็ระหว่างนั้นก็ น้องผู้หญิงคนเนี้ย เหมือนเขาเห็นไฟเขาก็เดินมา
ครับ
ที่ห้อง
อืม
เขาก็บอกว่ามีอะไรหรือเปล่าคะนู่นนี่นั่นผมก็ แบบ ก็คุยกับเขาเพราะว่าเนี่ยผมเจออันนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้บอก
เออ เออ
พี่ครับมันก็เป็นธรรมดานะคะแต่ว่า
เอา
คือที่นี่เกิดเหตุการณ์และเป็นที่หลักด้วย
โอ
เพราะว่า
้
พวกเรือที่เป็นเรือตังเกหรืออะไรครับยังถูกพัดขึ้นไปถึงตีนเขาอยู่เลย
ครับ อืมอืมอืม
คือซากยังอยู่ บอกพี่ก็เข้าใจหน่อยนะคะแต่คงไม่มีอะไรค่ะไหนไหนเดี๋ยวหนูเข้าไปดูให้
เออ
น้องผู้หญิงเขาก็เดินเข้ามาปกติอะครับ
เหรอ
ก็เดิน อ๋อไม่มีเนี่ยค่ะไม่มีเลยเห็นไหมคะไม่มีอะไรเลย
เออเออ
คือผมก็เริ่มซีเรียสเริ่มเครียดบอกน้องมัน คืออยากจะเปลี่ยนห้องแต่ก็แบบมันดึกแล้วอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยพรุ่งนี้
ครับ
ถ้ามีห้องเปลี่ยนได้อ่ะ
อืม
เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนเพราะว่าคืนนั้นที่ผมไปเนี่ย
อืม
เป็นคืนวันเสาร์นะครับ
ครับ
ก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เปลี่ยนห้องเลยหรือยังไงก็ได้นะครับ
อืมอืม
เราก็โอเคไม่เป็นไร คราวนี้ก็เปิดไฟนอน
ครับโอ้ยยังเข้าไปนอนอีกอืม
เหตุการณ์นี้ มันไม่ถูก
ครับครับ
คือก็แบบเปิดดูทีวีอ่ะแฟนเขาก็แบบกึ่งหลับกึ่งตื่นเราก็แบบ
อืม
คราวนี้ไอ้ตรงบานเฟียมหรืออะไร ผมไม่ปิดแล้วผมเปิดหมดเลย
ครับ อืม
คือเปิดให้เห็นให้โล่งให้หมด พระเพอก็ใส่ติดคอกันเลย
ครับ
คราวนี้ตื่นเช้ามา ตั้งนาฬิกาปลุกเลย 7 โมง
อ๋ออ๋อ
ก็คือ 7 โมงอาบน้ำเก็บของ แล้วก็ไปกินข้าวเพื่อที่จะเช็คเอาท์เลยไม่รอแล้ว
อืม
ก็ระหว่างกิน ก็มีน้องเบลบอยผู้ชายคนเมื่อวาน
อ๋อ
เราบอก น้องเนี่ยน้องผู้หญิงเขาอยู่ไหม ขอบคุณมากนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณว่า
ครับ
อ๋อพี่น้องผู้หญิงเขาออกเวรไปแล้ว
อ๋อ
บอกโอ้ ก็น่าเห็นใจนะเพราะว่า เมื่อคืนน่ะตี 1ตี 2ยังมาดูแลทุกพี่อยู่เลย
เฮ้ย
เขาบอก พี่ น้องผู้หญิงเขาอยู่บนตึกนะ แล้วก็เราไม่มีนโยบายที่จะให้ พนักงานผู้หญิงอ่ะเดินนะเพราะว่ามันอันตราย
เหรอ
ส่วนมากกลางคืนจะไม่มีใครเดินนะพี่
เออ
เราก็ น้องคงเข้าห้องน้ำมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับคือก็ช่างมันเพราะว่าแบบอยากจะออกแล้ว
อือหือ
ก็ ตัว bellboy เขาไม่พูดอะไรผมก็ไม่ฟังแล้วล่ะคือแบบ check out บอกเดี๋ยวน้องเดี๋ยวพี่ไปเก็บของเดี๋ยวสักพักตามพี่ไปนะเดี๋ยวพี่ไป
ครับ
check out
อ๋อ
ก็ถือกระเป๋ากล้อง กำลังจะเดินกลับที่ห้องกินข้าวกันเสร็จ
ครับ ครับ
คราวนี้ก็บอกแฟนบอกว่าไปตรงมุมเขาตรงนั้นดีกว่าน้องก็บอกวิวมันสวยพระอาทิตย์มันขึ้นแล้วตอนนั้นพระอาทิตย์เริ่มแรงแล้วแดดเริ่มมา
อืม ครับ
ก็เดินไป ก็ปรากฏว่าพอพ้นหลัง เหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งตรงคือเขาจะสร้างบ้านแบบเรียงไปอะครับจนเห็นหาด
อ๋อ อ๋อ
พอพ้นบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วมันจะเป็นสวน เล็กๆก็ปรากฏว่า
ครับ
เจอเป็น เขาเรียกอะไรอะเป็นโกฏอะเหมือนตามวัดอะ
มันเหมือนเจดีย์ใช่ไหมตามวัดใช่ไหมที่เก็บกระดูกอ่า
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
อืมอืม
แต่เป็นเจดีย์อยู่อันเดียว
ครับ
ตั้งอยู่แล้วก็หันหน้าไปทาง คือจะบอกหันหน้าก็คือเขาว่าติดรูปไปทางหาดเพราะว่าผมเดินไปทางข้างหลังไม่เห็นรูป
อ่า
รู้สึกว่าจะสีออกเขียวๆหรือฟ้าๆนั่นแหละผมก็บอกว่า
ครับ
คือก็คุยกับแฟนคือแบบก็ยังอำกันว่าเนี่ยสงสัยเขาคงแบบสร้างเป็นเพื่อที่ระลึกมั้ง
ครับ
ว่าแบบมีคนเสียชีวิต ก็เดินไปข้างหน้า
อืม
ผมก็ยืนนิ่งเลย แฟนก็
ทำไม
เดินมาบอกมีอะไรปะกลับเถอะ
อ๋อ
บอกมันกลับไม่ได้ดิ ก็น้องคนเมื่อวานน่ะก็คือคนเนี้ย
เฮ้ย คนลุก คือคนที่มาเดินดูเราทั้งคืน
จริงครับ ตั้งแต่ตอนเย็นตอนหัวค่ำ
มาปลอบใจเราตั้งแต่ตอนหัวค่ำ
ใช่
คือคนที่แปะอยู่ตรงหน้าเจดีย์ที่เก็บอัฐิ
ใช่ใช่
คือน้องเขาตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
เฮ้ย
แล้วคือคราวนี้คือ แล้วผมคุยกับใครแล้วน้องเข้ามาดูใคร
นั่นน่ะสิ
ขนาดบอกพี่กินข้าวน้องก็บอกพี่กินข้าวให้ผมนะ
โอ้โห
แต่รูปเนี้ยคือรูปน้อง
เหรอฮะ
แต่คราวนี้ผมก็คิดว่าแบบเอ้ยมันอาจจะคนหน้าเหมือนหน้าคล้าย
เออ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 
ผมก็เลยเจอเบลบอยตอนที่เขามาเก็บ
ครับ
ของ
ครับ
ผมก็ถามเลยบอกว่าน้องผู้หญิงคนสูงเนี่ยไล่ๆกับพี่เนี่ย 170ผมยาวๆประมาณกึ่งบ่ากึ่งหลังเนี่ย
อืมอืม ครับ
หน้าคมหุ่นสวยๆมาก มีไหมพนักงานก็บอกอ๋อไม่มีครับพี่อันนั้นไม่มีเลยครับ
อ๋อ
ก็บอกว่า ก็พี่เจอเหรอครับก็บอกว่า ก็เจอก็บอกใช่คนที่ตรงนู้นไหมตรงหาดเขาบอกใช่คนที่ตรงหาดไหมบอกว่า
อืม
ก็ใช่เขาบอก ก็ยังไงก็พี่ก็ทำบุญอะไรยังไงก็ได้ครับไม่เป็นไรคือตัวเบลบอยเขาก็เหมือนแบบหนีไม่พ้นนะครับเพราะว่า
ฮะ ครับ
คือมันเห็นกันอย่างนี้แล้วอะ
โอ้โห เดี๋ยวนะอืมไม่รู้ว่า
คือ
พี่เต้โชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้นะ
ครับ
แล้วพอหลัง
คือ
จากรู้อย่างนั้นแล้วพี่เต้ยังไงต่ออะครับ
ก็คือเก็บของ
อ่า
อย่างเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวขึ้นรถกลับแต่คราวนี้เนี่ย
ฮะ
ด้วย เขาเรียกอะไรอ่ะด้วยความอยากขอบคุณเขาอ่ะ
อืมอืม
คือเราก็แบบ กะว่าจะไปแวะทำบุญแต่ก่อนกลับเนี่ยเราก็คือ ไปตรงข้างหน้า
ครับ
ที่ตรงโกศเขาอะครับก็บอกว่า
อืม
เออก็ขอบคุณนะแต่ว่าแบบเดี๋ยวจะทำบุญให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็บอกเขา
ครับ ครับ
แต่คราวนี้ตัวแฟนเขาก็บอกว่า เออคือเหตุการณ์เมื่อวานอ่ะอาจจะแรงกว่านี้ก็ได้ถ้าน้องคนเนี้ยไม่เข้ามาในห้อง
เออ เออ ใช่
เออก็เลยกลายเป็นว่าโดนสองเด้ง
อืม ครับคือเหตุการณ์แรกเนี่ยก็คือเข้าใจว่าที่นั่นมีเขาเกิดสึนามิแล้วก็ถ้าพูดชื่อไปทุกคนจะอ๋อแน่นอนนะฮะแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มีศพเป็นจำนวนมากนะฮะที่ถูกคลื่นซัดเข้ามานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหมือนกับเจอชาวต่างชาตินะฮะลักษณะตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
มาหลอกเราคือแบ่ง part นี้
อ่าใช่
คือพี่เต้เนี่ยเห็นด้วยตาเนื้อแต่ว่าแฟนพี่เต้เนี่ยฝันแต่ทั้งคู่ฝันเรื่องเดียวกันเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับใช่ครับ
แฟนฝันเรื่องที่พี่เต้เห็นตรงผนัง นะฮะเหมือนกันหมดทุกอย่างแล้วก็มีผู้ฝรั่งคนนั้นเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนอังกฤษเพราะว่าพูดภาษาเหมือนเยอรมันหรือว่าฝรั่งเศสแต่ว่าแฟนพี่เต้เนี่ยจับใจความได้ว่าคือเขาแปลออกถูกไหมก็จับใจความได้ว่า
ได้ อ่า ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วยด้วยแต่ในการพูดช่วยด้วยเหมือนกับคนกำลังจมน้ำอะฮะคุณผู้ฟังช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วก็จะสลับกับมาทำไม
ครับ
แต่ทุกครั้งที่เจอเหตุการณ์แบบนี้จะเจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาตลอด
ใช่ ใช่ครับ
เนี่ยจนเขาเนี่ยเดินเข้าไปในห้องให้แล้วบอกพี่เนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยหนูดูมาหมดแล้วแต่มันมาพีคตรงที่ว่าตอนเช้าไอ้น้องผู้หญิงคนนั้นบอกว่าพี่เดี๋ยวตอนเช้านะพี่เดินไปตรงนี้นะหลังเขาตรงนี้นะมันจะมีจุดชมพระอาทิตย์ที่สวยมากเลยแล้วพี่เต้ก็พาแฟนไปยิงตอนเช้าสิ่งที่เห็นคือเป็นโกศที่เขาเก็บกระดูกหน้าโกศจะมีรูปแปะอยู่ว่าใครที่เป็นคนเสียชีวิต
ใช่ ใช่ครับ
คือน้องผู้หญิงคนนั้นที่เดินเข้ามา
ใช่
โห
คือมาดูแล take care เรานั่นแหละคนนั้นเลย
เหรอ
อืม
คือเหมือนกับที่แฟนพี่เต้บอกเลยฮะถ้าเราไม่เจอผู้หญิงคนนั้น
ใช่ครับ
เราอาจโดนหนักกว่านั้นก็ได้นะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
พี่เต้คิดว่าผู้หญิงคนนั้น
คิดอยู่
น่าจะเป็น พนักงานที่นั่นหรือเปล่าหรือเป็นเจ้าของที่นั่นหรือเปล่าคิดว่ายังไงอะครับ
ผมคิดว่าอาจจะเป็นคือพนักงานผมว่าไม่แน่ใจแต่ว่าน่าอาจจะเป็นเจ้าของเพราะว่า คือ เมื่อเหตุการณ์ผ่านมานานแล้วผมก็ไม่กล้าไปอีกเลย <laughs> ก็
อืมอืมอืม
คือไปแวะไปเที่ยวแต่ไม่ตรงนั้นแต่ว่า
ครับ
คราวนี้ผมว่าน่าจะเป็นเจ้าของมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นพนักงานเขาคงไม่สร้างไว้ให้อะเพราะเป็นชื่อเขาคนเดียวเลย
อืม เหรอฮะ
ใช่
อ๋อแล้วได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปเขามาไหม
เออไม่ได้ถ่ายเลยครับ
ไม่ได้ถ่ายเลยนะ
คือ feel นั้น <laughs> ขอออกจาก ที่นี่อย่างเดียวเลยอะครับ
อืมอืมอืมเอานะฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่พี่เต้ไปเจอมานะที่พังงานะครับแล้วก็มีคุณผู้ฟังหลายท่านส่งเข้ามาบอกว่าที่นี่หรือเปล่านะอย่างคุณ2003ครับพี่เต้บอกว่าพังงาที่นี่แน่นอนเลยถูกฮะนะฮะแล้วก็เข้าใจเลยครับผมก็อยู่ในเหตุการณ์สึนามิหนีตายมาพอฟังเรื่องนี้ภาพมันย้อนกลับมาเลย
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะฮะถือว่าเ
มัน แล้วมันสดสดมากเลยครับ
ป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่พี่เต้ไปเจอมาแบบจังๆเลยเนาะ
ฮะ
แล้วก็เป็นอีก
เพราะว่าเพราะว่าตอนที่พักอะครับ
ครับ
คือ ต้องนึกภาพว่ามันจะมีถนนน่ะมันตัดระหว่างทะเล
ฮะ
กับภูเขา
ครับ
แล้วพวกเรือหรือรถเนี่ยยังไปกองอยู่ที่ตีนเขาอยู่เลยอะครับ
มันเพิ่งสดๆร้อนๆเลยอ่ะ
คือเขายังไม่ย้ายออกใช่ใช่
ครับผมพี่เต้วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผมยินดีครับ
แล้วก็ถ้าวันหนังมีเรื่องราวเกี่ยวกับผีอย่าลืมโทรมาเล่าอีกนะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับพี่แล้วนี่เดี๋ยวฟังจนจบรายการเลยไหมหรือว่าจะนอนพักผ่อนแล้ว
ก็เดี๋ยวคงฟังจนจบอะครับ
ได้อยู่เป็นเพื่อนกันนะพี่นะ
ก็เดี๋ยวทำงานไปด้วยครับผม
ขอบคุณมากครับพี่เต้ครับ
ครับผมครับคุณนัทครับ
สวัสดีครับ
ผมครับคุณนัทครับ
สวัสดีครับ
ผมครับคุณนัทครับ
สวัสดีครับ
ผมครับ
สวัส